ไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ โอ้หลายเดือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทติดแล้วเนี่ย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาอัปเดตเพราะว่า หนึ่งเดือนแล้วผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ก็ไปทำงานนะครับ ก็ ดูที่รถนะครับ ทำงานเครื่องเสียงเลยไม่ค่อยได้อัดคลิปเลย วันนี้ก็เลยลองสตาร์ทเครื่องของแต่ละคันดูนะครับ คันนี้ก็ยังติดดีอยู่นะครับ แต่น้ำมันน่าจะไม่ค่อยโอเคละ เดี๋ยวผมต้องเติมน้ำมันใหม่ นะครับ นี่ก็ถ่ายแบบเรียวๆเลยเพราะว่า จะมาอัปเดตให้ดูว่า <laughs> ยังวืดๆ โอ้ น้ำมันน่าจะบูดอ่ะ โอ้แรง เดี๋ยวจะหาว่าห่างหายไปไหนนะครับรถวิบากก็ยังอยู่นะครับ รถเอนดูโรก็ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผม ไม่ค่อยมีเวลา ไปขี่นะครับก็ พยายามจะออกจะออกแล้วก็มีงานมีอะไรช่วงนี้ก็ปั๊มตังก่อนนะครับ ก็ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ คันเดิม เดี๋ยวเผื่อแฟนๆคิดถึงนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ พี่ชาติหายไปไหนนะครับก็ยัง ยังอยู่กับตรงนี้อยู่นะครับนี่ครับ จะสังเกตนะรถผมทุกคันอาจจะใช้โอลินหมดเลย คันนี้ก็โอลินนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็โอลินนะครับ คันนี้ก็โอลินนะครับเพราะว่า ผมจะใส่ใจเรื่องช่วงล่างนะครับเวลาขับขี่แล้ว ถนนเมืองไทยมันไม่ธรรมดาครับ ตัวนี้ก็จะช่วย support ได้ครับ อันนี้เนี่ยก็สตาร์ทรถแล้วก็เดี๋ยว สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ขอให้มีความสุขมีเงินใช้รวยๆรวยๆนะครับขี่รถกันสนุกสนานนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง ชาติ Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ